โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEAGRAM หนึ่ง สอง TH นะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมาแจก skin นะครับผมเป็น skin อ่า skin FiveM นะครับผม ก็จะเป็นแนวนี้เลย ส่วนข้างผมก็ได้อ่าใส่ลายเข้าไปนะครับ นี่เป็นแนวมังกรนะครับ ก็ตัวนี้เปลี่ยนแค่สูทกับสีกางเกงแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมาก ไม่รู้ว่าเครดิตตัวนี้ของใครนะ ผมจำไม่ได้นะ ผมไปเจอจากประเทศอินโดมานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเครดิตจริงๆว่าของใครนะ มันเป็นผมเอามาทำใหม่ก็เปลี่ยนแค่สีเสื้อกับกางเกงแค่นั้นเอง โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย วันนี้ผมมาแจกประมาณสองตัวนะครับผม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้ ตัวตัวไหนว่าแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวผู้หญิงเนาะ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเครดิตคือใครเนาะ เออผมก็ไปเจอประเทศอินโดเหมือนเดิม ผมไปเอามาจากประเทศอินโดนะครับ ก็ไม่รู้ของใครเหมือนกันจริงๆ ใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่บอก นี่ก็สวยมากนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นนะตัวเนี้ย ไม่รู้ว่ามันไปแอบอยู่ไหนมา ผมพิมพ์หาหลายรอบแล้ว skin ผู้หญิงอะมันหายากมาก โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ตัวผู้หญิงก็นี่เลยชอบอะมันน่ารักดี เพราะว่า skin ผู้หญิงของ GTA SAN มันหายากมากเลยครับ แนว วาย สอง เค อะไรประมาณนี้มันหายากจริง กระเป๋าช้างนะครับผม โอ้โห ก็เป็นสองตัวนี้นะครับ เอาไว้แบบถ่ายรูปคู่กันอะไรประมาณเนี้ย ผมมาคนเดียวไงมันเลยดูแปลกๆนะ ไม่แบบไม่มียืนถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ย เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เนี่ยก็มีอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้แจกนะ บางตัวก็แจกไปแล้ว โอเคก็เนี่ยมากมายไปหมดเลย โอเคก็คลิปนี้เอาไว้แค่สอง skin ก่อนนะครับ ก็มีตัวนี้กับตัวผู้หญิงนะครับผม โอเคก็เอาเป็น skin คู่รักไปเลยละกันนะครับ ก็ไม่รู้จะสมกันหรือเปล่า แต่สำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะ แบบว่าเอ่อแฟนเราเป็นแบบอยู่ในแก๊งอะไรประมาณนี้ แต่แฟนเราก็เป็นประชาชนธรรมดาอะไรประมาณนี้ คืออยู่ด้วยกัน โอเคก็แบบเล่นแนวหวานๆนะครับผม ใครก็สามารถเอาไปได้นะครับ เอาไปโม เอาไปแจกต่อก็ได้นะครับ เปลี่ยนสูตรทำอะไรก็เชิญเลยครับ ตามสบายก็แค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม